โคตรพยัคฆ์โลกาวินาศตอนที่ 116 เรื่องที่ไม่ต้องการเปลี่ยนแปลง หลังจากเผาลังแมงมุม ชินเฟิงก็เดินทางกลับโรงแรม นอกจากนี้ระหว่างทางเขายังได้กวาดล้างกองทัพแมลงไปเป็นจำนวนมาก เมื่อเขากลับมาถึงก็พบว่าเหอหลิงกับคนอื่นๆออกมารออยู่ด้านหน้าโรงแรมแล้ว ทั้งหมดต่างออกไปมองไปทางชินเฟิงด้วยความเคารพ แต่ก็ยังมีร่องรอยของความสับสนอยู่เช่นกัน แม้ว่าตลอดทั้งเมืองหานจะตกอยู่ท่ามกลางดงศัตรู แต่อุปกรณ์สื่อสารของผู้คนยังคงใช้งานได้ ชินเฟิงทำอะไรบ้างข้างนอกนั้น ไม่มีใครไม่รับรู้ บางคนถึงขั้นสามารถถ่ายเหตุการณ์บางส่วนที่เกิดขึ้นเอาไว้ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่เขากำลังหลบหนีการไล่ล่าของกองทัพแมลง ช่างเป็นอะไรที่น่าประทับใจ ชินเฟิงกำลังควบขี่ม้า โดยมีกองทัพแมลงไล่ล่าอยู่เบื้องหลัง ช่างภาพสามารถซูมจับสีหน้าของชินเฟิงได้อย่างชัดเจนในเวลานั้น และพบว่าชินเฟิงหาได้แสดงออกถึงความหวาดกลัวไม่ แต่มันคือสีหน้าที่กำลังโกรธจัด และเพราะความโกรธนี้ ชินเฟิงเลยระเบิดเปลวเพลิงสูงตระหง่านปกคลุมไปตลอดทั้งถนนกว่า 50 เมตร เกิดระเบิดและเกิดแรงปะทะสนั่นหวั่นไหว ช่างภาพคนนั้นเลยไม่สามารถถ่ายต่อ ทำได้เพียงหลบอยู่หลังกำแพงที่ห่างออกไป จนกระทั่งชินเฟิงจากไป เขาจึงค่อยๆผุดลุกขึ้น มองผ่านหน้าต่าง และเห็นถึงฉากที่กลายเป็นซากปรักหักพังเบื้องหน้า ต้องครอบครองอำนาจเพียงใดกัน จึงจะสามารถระเบิด ability ที่รุนแรงได้ถึงขนาดนี้ ช่วงเวลาเดียวกัน นอกเหนือไปจากเหอลิง คนอื่นๆในทีมของเขาแล้ว หลิวซู หลิวเซินซานเองก็ได้รับชมมันเช่นกัน กระทั่งพวกที่ถูกช่วยชีวิตเอาไว้ และยึดครองห้องใต้ดินอยู่ในขณะนี้ ทั้งหมดล้วนได้รับชม พวกเขาไม่คาดคิดเลยจริงๆ ว่าฉินเฟิงจะแข็งแกร่งอย่างที่ลั่นวาจาเอาไว้ หากพวกเขารู้ พวกเขาคงตามฉินเฟิงออกมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว ฉินเฟิง ฉันขอถามอะไรหน่อยจะได้ไหม หลิวซูลังเลอยู่นาน สุดท้ายตัดสินใจเอ่ยปาก สายตาของคนอื่นๆ ต่างจับจ้องไปทางฉินเฟิงที่กำลังกัดเนื้อแห้งอยู่ แม้รสชาติจะดี แต่ให้พลังงานน้อย มันถูกใช้เพื่อลดทอนความหิวโหยเท่านั้น ว่าไง ฉินเฟิงตอบกลับ และฉีกเนื้อส่วนหนึ่งมอบให้แก่ไปหลี ไปหลีกัดไปคำหนึ่ง แต่ก็เร่งคายมันออกมา แลบลิ้นถมน้ำลายทันที เผ็ดจัง ฉินเฟิงยิ้มและยื่นมือไปค่อยๆรูปหัวของอีกฝ่าย หลิวซูพอเห็นฉากนี้ เธอรู้สึกราวกับว่าไม่สามารถถามสิ่งที่เธออยากจะพูดออกมาได้ อย่างไรก็ตาม เธอมีข้อสงสัยในหัวใจ ฉะนั้นกัดฟันพูดออกไป ชินเฟิง ด้วยความแข็งแกร่งของนายคงไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไรที่จะออกไปจากที่นี่ใช่ไหม แล้วทำไมจนถึงตอนนี้นายยังไม่จากไปอีก เมื่อวานนี้ชินเฟิงออกไปสู้ตั้งแต่ช่วงหลังเที่ยงคืนใช้เทคนิคอันลึกล้ำยิงกระสุนปืนใหญ่ไปนับ10ลูกกดดันราชันสัตว์ร้ายจนล่าถอยได้ฉากดังกล่าวสะท้อนเข้ามาในจิตใจของหวังเฉิงและคนอื่นๆ หลังจากนั้นพอรุ่งเช้าบางคนถึงสามารถบันทึกวิดีโอของชินเฟิงเอาไว้ได้พวกเขาเองก็คิดเช่นกันว่าหากชินเฟิงต้องการจะออกไปย่อมเป็นเรื่องง่ายดายอย่างไรก็ตามชินเฟิงกลับไม่ทำเช่นนั้นเดิมทีพวกเขาสงสัยว่าชินเฟิงคงจะชอบหลิวซูพอท้ายที่สุดแล้วหลิวซูนับว่าเป็นหญิงงามของเมืองนี้เช่นกันแต่ลองมองดูฉากที่เขารูปหัวแฟนตัวเองตอนนี้สิมองยังไงข้อนี้ก็ไม่มีทางเป็นไปได้สายตาของชินเฟิงเบนมองแต่ละคนฝูงชนทั้งหมดเฝ้ามองดูชินเฟิงอย่างระมัดระวัง ชินเฟิงแข็งแกร่งพวกเขาชื่นชมและยังหวาดกลัวเช่นกัน หวาดกลัวว่าชินเฟิงจะจากไปเพียงลำพังแล้วทิ้งพวกเขาไว้กับความสิ้นหวังชินเฟิงนึกคำตอบหนึ่งขึ้นได้ในหัวใจถือว่านี่เป็นของขวัญตอบแทนลุงหลิวที่ยอมเสี่ยงชีวิตสร้างมีดกษัตริย์ครามโฉมใหม่ให้กับฉันก็แล้วกันชินเฟิงกล่าวเพราะเงินค่าจ้างในการสร้างมีดกษัตริย์ครามโฉมใหม่ลุงหลิวไม่ได้ต้องการยิ่งไปกว่านั้นเดิมทีลุงหลิวสามารถตัดสินใจอยู่ในห้องใต้ดินและรอคอยการช่วยเหลืออย่างเงียบๆก็ได้แต่สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจออกมาพร้อมกับฉินเฟิงยอมรับความเสี่ยงนี้หลิวเซินซานเองก็ไม่คาดฝันว่าจะเป็นเพราะเหตุผลนี้เหมือนกันใบหน้าของเขาเกิดการเปลี่ยนแปลงรู้สึกเก้อเขินเล็กน้อยไม่หรอกฉินเฟิงเป็นเพราะเธอต่างหากลูกสาวฉันถึงรอดชีวิตกลับมาได้ตรงส่วนนี้ฉันยังไม่ได้ตอบแทนเธอเลยหลิวเซินซานกล่าวอย่างไรก็ตามฉินเฟิงไม่อาจทนรับต่อคำสำนึกคุณของหลิวเซินซานได้เขาขบคิดพักหนึ่งและเอ่ยต่อยังมีอีกเหตุผลหนึ่งนั่นคือผมมีสถานที่ชุมชนเป็นของตัวเองและกำลังต้องการผู้เชี่ยวชาญด้านเทคนิคอันหลากหลายและผมคิดว่าลุงหลิวน่ะครอบครองเทคนิคในการสร้างอุปกรณ์รูนชั้นยอดเลยอยากที่จะชักชวนลุง ในเวลานี้ไม่ใช่แค่หลิวเซินซานที่ตกตะลึงแต่กระทั่งคนอื่นๆก็กลายเป็นโง่งมมีสถานที่ชุมชนเป็นของตัวเองอย่างนั้นเหรอ นี่มันเทียบเท่ากับการดำรงอยู่ระดับชิเทียนไฮเลยไม่ใช่หรือไง อันที่จริงแล้วการไปเกลี้ยกล่อมคนจากสถานชุมชนแห่งอื่นให้มาอยู่กับตนเองแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องดีใครๆก็รู้แต่หลิวเซินซานเป็นเพียงช่างเทคนิคที่มีฝีมือทั่วๆไปมันไม่น่าจะมีปัญหาตรงกันข้ามกับหลิวซูแบบนั้นคงมีปัญหาตามมาเพราะเธอเป็นคนมีตำแหน่ง นี่จริงๆแล้วชินเฟิงคิดจะมาชักชวนหลิวเซินซานตั้งแต่แรกแล้วงั้นเหรอ เรื่องนี้ทำให้พวกเขาต้องประหลาดใจจริงๆแต่คนอย่างชินเฟิงมีหรือจะคาดคำนวณความคิดของตนเองผิดไปคนอย่างหลิวเซินซานนะหรือครอบครองเทคนิคในระดับทั่วๆไปมันไม่ใช่แบบนั้นเลยอันที่จริงแล้วในอนาคตของชีวิตก่อนหลังจากหลิวเซินซานเดินทางออกจากเมืองหานเมื่อต้องสูญเสียลูกสาวไปอาการของเฉียวหยานก็ไม่ค่อยจะสู้ดีพอถูกสถานการณ์บีบบังคับหลิวเซินซานเลยกลายเป็นฮึดสู้เขาทุ่มเทกับงาน อย่างเป็นบ้าเป็นหลังจนสุดท้ายสามารถกลายเป็นปรมาจารย์ในด้านผลิตอุปกรณ์รูนที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคนหนึ่ง เพียงแต่หลิวเซินซานในปัจจุบันนี้ยังไม่มีแรงกระตุ้นให้ได้รับโอกาสที่ว่าก็เท่านั้นเอง นี่ จู่ๆหลิวเซินซานก็ไม่รู้จะกล่าวอย่างไรดีลุงหลิวครับเมืองหานตอนนี้ได้ล่มสลายลงแล้วต่อให้จะสามารถหาอุปกรณ์รักษาเสถียรภาพมิติมาแทนอันเก่าได้อีกครั้งก็น่ากลัวว่าเมืองจะไม่เป็นเมืองเหมือนเดิมแล้วไม่ต้องพูดถึงเรื่องการพัฒนาด้วยข้อจำกัดมากมายถึงขนาดนี้ทำไมลุงถึงไม่ออกไปกับผมล่ะ ถ้ามากับผมสิ่งใดที่ลุงต้องการไม่ว่าจะเป็นความมั่งคั่งเกียรติยศหรือชีวิตอันสงบสุขผมสัญญาว่าจะมอบที่พูดมาทั้งหมดให้กับลุงเอง คำกล่าวของชินเฟิงราวกับเวทมนต์ที่ทำให้หลิวเซินซานรู้สึกเม่อลอยไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างตั้งแต่ที่ได้พบกับชินเฟิงหลิวเซินซานก็รู้สึกว่าชายหนุ่มคนนี้ดูจะสนทนาและมีความคิดอ่านที่คล้ายกับตนเองเหมือนว่าทั้งสองรู้จักกันมาตั้งหลายปีแล้วพูดอะไรออกมาก็ดูน่าเชื่อถือแต่แกหลิวโมลังเลอะไรอยู่อีกฉันเห็นด้วยกับความคิดของน้องชินนะ เชียวหยานเร่งกล่าวเพราะตอนนี้หากไม่เอออกับชินเฟิงแล้วชินเฟิงโกรธจนเดินจากไปใครกันจะคอยปกป้องพวกเธอ ไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องคำพูดของชินเฟิงที่ไม่มีอะไรฟังดูน่าสงสัยเลยหลิวเซินซานพยักหน้าเด็ดเดี่ยวขอบคุณน้องชินที่เลือกฉันเป็นหนี้เธอซะแล้วหลังจากนี้ไปฉันสัญญาว่าจะช่วยเธอทำงานอย่างเต็มความสามารถชินเฟิงยิ้มและกล่าวลุงหลิวลุงจริงจังเกินไปแล้วขอแค่ลุงยอมมากับผมก็ดีใจแล้วหลังจากเกิดใหม่และได้รับหุ้นส่วนที่สามารถไว้วางใจได้ชินเฟิงก็รู้สึกอารมณ์ดีเป็นอย่างมากในชีวิตใหม่มันมีอยู่ 2-3 อย่างที่ชินเฟิงต้องการเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นโชคชะตาที่ไม่ยุติธรรมของโจฮาวแต่ก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ชินเฟิงไม่ยินดีให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นคือในเรื่องมิตรภาพที่ไม่ทอดทิ้งกันอย่างเช่นของตนกับหลิวเซินซานและตอนนี้ทุกอย่างกำลังดำเนินไปในทางที่ดีถ้าอย่างนั้นชินเฟิงนายต้องการจะพาพวกเราไปตอนนี้เลยหรือเปล่า หลิวซูเอ่ยปากอีกครั้งชินเฟิงกล่าวอย่างเฉยเมยนั่นขึ้นอยู่กับลุงหลิว หลิวเซินซานตอบกลับไป ชินเฟิง เธอเพิ่งต่อสู้มาตลอดทั้งคืน ตอนนี้พักผ่อนก่อนดีกว่า เรื่องที่เหลือค่อยว่ากันทีหลัง ต้องทราบนะว่าศัตรูของชินเฟิงนะคือราชันสัตว์ร้าย ดังนั้นเวลานี้เขาย่อมเหนื่อยล้า ปัจจุบันชินเฟิงไม่ใช่ผู้ใช้พลังเลเวล A เหมือนกับในชีวิตก่อน พลังงานของเขาอยู่ในเลเวล F เท่านั้น ไม่ต้องกล่าวถึงการท้าทายราชันสัตว์ร้าย ตอนนี้ต่อให้สู้กับนายพรานสัตว์ร้ายระดับสูงบางตัวยังยากเลย ตกลงตามนั้นครับ ชินเฟิงพยักหน้า หลังจากกินอีกเล็กๆน้อยๆ เขาก็หาสถานที่มาเหมาะในการนอน โชคดีที่สถานที่แห่งนี้คือโรงแรม และก่อนหน้านี้ก็มีใครบางคนเอาฟูกบางส่วนมาวางบนพื้น เหมาะที่จะใช้พักผ่อนพอดี เซียวไปเป็นธรรมดาที่จะเลือกนอนลงข้างๆชินเฟิง เธอโน้มตัวลงซุกเข้าไปในอ้อมแขนเขาและหลับตาม ทั้งสองนอนกอดกันและกันผลอยหลับไป ฉากนี้ทำให้คนอื่นๆรู้สึกอึดอัดเล็กน้อย เลยพากันแยกย้ายไปอีกห้องหนึ่ง แต่ชินเฟิงนอนได้เพียงไม่นาน น่าจะราวๆ2 ชั่วโมง เขาก็ถูกปลุกด้วยเสียงกรีดร้อง ชินเฟิงลืมตาขึ้น กวาดมองไปรอบๆอย่างระมัดระวัง เมื่อไม่พบสิ่งใดก็ปลดปล่อยพลังสมาธิอย่างรวดเร็ว เพื่อตรวจสอบอันตราย และเมื่อพบกับตัวต้นเหตุ ชินเฟิงก็ต้องขมวดคิ้วมุ่น